มาอย่างต่อเนื่องครับ ไอ้สากมาแล้ว พี่แว้น โอเคครับผมปลาสากตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ
ไปอยู่หัวมันก่อนนะ
ปักเลย เนี่ยผ้า นั่นแหละครับนั่นไง อยู่ข้างๆมันนะ
เป็ดมันติดข้างอยู่ตัวหนึ่ง
อยู่ข้างมันนะ ครับ กบ
แล้วผมต้องกดตรงคอมันเลยอ่ะ
ครับมองไม่เห็นแล้ว อ้าวหลุดพอดี
ไม่รู้ระวังนะ
แต่นี่จริงไฟเราก็มีนะครับ แต่เราไม่ได้เปิดให้มันสว่างมากพอตกปลากลางคืนเราต้องเข้าใจเนาะบอยเนาะ เข้าใจสิ
ไม่เข้าใจ
เออ
ผมไม่เคยมาตก
ไง อร่อยไหมน้ำ
ดีครับ
โออิชิ
ตกปลาตกผมตกไม่เป็นนะครับตาย ตกไงครับตาย
ใส่เรือ
ผมไม่เคยตก
ใส่เหยื่อปล่อยๆย่อนๆเดี๋ยวมันก็กิน
ผมไม่เคยตก
แล้วกินแล้วก็ป้าย
สอนผมนิดนึงที่
บอกว่าเสร็จแล้วก็โป๊ย เสร็จแล้วก็โป๊ย
จับมาอยู่แล้วก็โยนคันป้าย
ไม่ไหวก็ตัดเอ็น
ไม่ไหวกันไกลมี
ใช้เบ็ดเบอร์อะไรครับตาย
38
โอ้โห
ตัวขนาดไหนวะเนี่ยวะ ฮะ
สมอ
เบอร์14ยังขนาดบลักกักแล้วอ่ะ
เบอร์14ยังใช้สับปลา
เออสัตว์ตะขอเป็นตะขอแล้ว
บันไดอะ
38
ช่วงที่เกี่ยวบันไดอะ
เออนับเป็นบันไดขึ้นไอ้ที่ท่าเรือเราเมื่อเช้านะมั้ง ขึ้นมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ มาแล้ว ไอโซะไอโซะตัวใหญ่ด้วย
ตัวแรกเลยอ่ะ ใหญ่กว่าตัวแรกอีก
gripper gripper จับเอา
ใหญ่กว่าตัวแรกอีกแล้วเนี่ย ถือสองตัวอย่างเงี้ย
ฮะ
สวย
ไหนไหน
ไซส์
ยกขึ้นนะยกขึ้นถ่ายรูปหล่อๆสิ นี่ ได้อยู่
เดี๋ยว
ตัวเป็นกิโลนั่น สวยงามสวยงาม โซโซ ไอปลาลีซีว่าใหญ่แล้วเจอไอโซตัวนี้ลงไปแล้วโอ้ยเป็นกายปลาเล็กเลย
เทียบไม่ติดเลยล่ะ
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนแคปรูป ให้พี่น้องทางบ้านเราดูหน่อย โอเค ไป เอาไปเก็บเลยปะ
เดี๋ยว ตัวอะไรอยู่ในนั้น ใช้ได้นะ เงียบอยู่คนเดียว
เนี่ย มันแอบเอามันกินเงียบอ่ะ มันกินเงียบ
กิโล
มันกินเงียบ นี่ ขึ้นมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ มาแล้ว
อุ
ไอโซไอ้โซตัวใหญ่ด้วย
ย เหมือนตัวแรกเลยอ่ะ ใหญ่กว่าตัวแรกอีกเนี่ย
ชิปเปอร์ชิปเปอร์จับเอา
ใหญ่กว่าตัวแรกอีกเนี่ย ถือสองตัวอย่างเงี้ย
ฮะ
สวย
ไหนไหน
ไซส์
ยกขึ้นนะยกขึ้นถ่ายรูปหล่อๆสิ นี่ ได้อยู่
เดี๋ยว
ตัวเป็นกิโลนั่น สวยงามสวยงาม โซโซ ไอปลาลีซีว่าใหญ่แล้วเจอไอโซตัวนี้ลงไปแล้วจะเป็นกลายปลาเล็กเลย
เทียบไม่ติดเลยล่ะ
นะ ตัวเท่าตัวนั้นแหละ ไหนดูดิ
ใหญ่กว่าเปล่า
พอๆกันตัวนั้นแหละ ได้อยู่หรอก มันมัวถ่ายไม่ได้ว่าเราวางเอาลงเลยดีกว่ามั้ง
ลงซื้อดิ
ดูครับดูผลงานใหญ่กว่า
โอ้ใหญ่กว่าเยอะเลย
เอาขึ้นมาดิเอามาดูดิเอามาเหวี่ยงนี่ไง
ตัวไหน
ตัวงอย
ตัวหลังดำอ่ะ
เล็กกว่า
นี่ระวังระวังระวัง ตัวนี้แหละ
เล็กกว่า
ไซส์ไล่ๆกันนะ
อะไรกันนะ
เหวี่ยงไปดิจับปากดูดิ
ตัวเนี้ย ปลาจะเล่นลงปลาเก๋เนี่ย
มันพอดึกมามันโตขึ้นเรื่อยเนาะ ตัวไซส์เดียวกัน
ใช้เดียวกัน
ตัวเท่ากันด้วย
ไซส์เดียวกัน
เท่ากันเลย
นี่พวกนี้นะมั้งมันกินกันเองนะแต่ถือว่ามันก็ไม่เล็กนะเฮียนะไซส์นี้โอเคอยู่นะ
ใช่ได้
ไซส์นี้โอเคเลย สวยงามไป สดๆจ้าขายจ้าขาย โอ้โหฝีมือแท้ ผลงานครับช่วงหัวค่ำ อุ้ย โอ้ตกใจเนาะ ขอบคุณครับ นี่ น้ำเช้านะครับ เด็กแว้นเด็กแว้น นะครับกับบรรยากาศ ที่เฝ้ากันมากินเรื่อยๆนะครับ ได้มั่งหลุดมั่ง ได้ก็ดีหน่อยหลุดมาก็บ่นหน่อย ของแท้ <laughs> มันดื้อเหยื่อปลา จนจะหมดถังนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานกันในถัง โอ้ยอะไรนี่ ปลาสิครับ ลองเป็น หมาถูกน้ำร้อนไปได้ นี่แหละครับปลาของเรา เนาะเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับที่จับปลาให้ครับ